ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกคนนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้มาคุยหลังเกมแมตช์ห้าดาวนะประจำสัปดาห์นี้นะครับก็คือเชลซีเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เป็นผลสกอร์ที่ยิงกันไปถึง แปด ลูกนะครับ สี่ ประตูต่อ สี่ โอ้โห ใครที่ได้ดูสดในเกมนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆนะ มันมากๆเหลือเกิน ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึง สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้ง สอง ทีมกันหน่อยนะครับ เชลซีเนี่ย สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสแนวรับเนี่ยมาร์คูคูเรยาเตียโกซิลวาเดซาซี่แล้วก็ริสเจมนะครับแดนกลางเนี่ยเป็นเอนโซเฟอร์นันเดสแล้วก็มอยเซสไคเซโดนะครับแนวรุกก็มีราฮิมสเตอร์ลิงคอนเนอร์กาลเกอร์โคพาเมอร์แล้วก็หน้าเป้าเป็นทางด้านของนิโคลัสแจ็กสันนะครับส่วนหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สาม สอง สี่ หนึ่ง นะผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันแนวรับก็มีกวาดิโอนะครับรูเบนดีอาร์ตไควอลเกอร์แดนกลางก็ขยับอาคันยี่มาคู่กับทางด้านของโรดี้นะครับส่วนแนวรุกก็มีโดกูนะครับเบอร์นาโดซิลวาฮูเลียนอัลวาเรสฟิลโฟเดนแล้วก็หน้าเป้าเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับก็เชลซีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจากเกมที่พวกเขาถล่มสเปอร์ไป สี่ ประตูต่อหนึ่งเพียงแค่คนเดียวก็คือทางด้านของมาร์คูคูเรย่าลงมาเล่นแทนลีวายโควิลที่ในเกมนั้นเนี่ยเหมือนจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าเอามาร์คูคูเรย่าลงมาเล่นแทนนะครับส่วนซิตี้แน่นอนว่าสับเปลี่ยนหมุนเวียนค่อนข้างเยอะนะครับเกมกลางสัปดาห์ที่เล่น ยู ซี แอล เนี่ยก็ใช้ผู้เล่นที่เปลี่ยนค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับก็เริ่มเกมมาแปลกใจเหมือนกันเป็นทางด้านเชลซีนะครับตอนแรกนึกว่าจะเป็นเชลซีที่คอยรับแล้วก็หาโอกาสโต้กลับใช่ไหมตามที่พวกเราวิเคราะห์กันแต่ว่าเริ่มเกมมาเนี่ยเป็นเชลซีที่เริ่มเกมได้ดุดันกว่านะครับสร้างโอกาสสร้างเกมลุกใส่ฝั่งซิตี้ได้ก่อนแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้สามารถกดดันแมนซิตี้ได้พอที่จะหาจังหวะแบบคมสวยๆจังหวะจบสวยๆได้
อา อืม
แต่ว่ากลายเป็นว่าผ่านไป ยี่สิบห้า นาทีมาร์คคูคูเรย่านะครับสร้างงานให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับก็คือไปเสียเหลี่ยมแหละไปเขาเรียกว่าอะไรล่ะไปเหนี่ยวเออร์ลิงบอลฮาแลนด์ในกรอบเขตโทษแล้วก็ผู้ตัดสินเนี่ยชี้เป็นจุดโทษนะครับแล้วก็ วี เอ อาร์ เช็คเรียบร้อยไม่มีปัญหาก็เป็นฮาแลนด์นี่แหละที่ลุกขึ้นมายิงจุดโทษซึ่งหลังจากที่ วี เอ อาร์ เช็คเรียบร้อยฮาแลนด์ยิงเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้โหเราก็คิดว่าเชลซีจะไหวหรือเปล่าคือด้วยด้วยความที่แบบคิดว่าถ้าเปิดแบบนี้เนี่ยเชลซีอยู่ในบ้านต้องเล่นเกมลุกมากขึ้นแผลข้างหลังจะเปิดหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าเชลซีทำได้ดีขึ้นนะใช้เวลาเวลาไม่นานนะครับในช่วงไม่เกิน
อา
สี่ถึงห้า นาทีไม่เกิน สาม สี่ ห้า นาทีประมาณเนี้ยเชลซีมาได้ฟรีคิกในจังหวะที่ได้ลุ้นนะครับแล้วก็เป็นลีเจมที่โอ้โหยิงยิงสวยมากแต่เป็นทางด้านของเอเดซอนเนี่ยปัดข้ามคานไปมันก็เลยเกิดจังหวะต่อเนื่องก็คือเชลซีได้เตะมุมนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของคอนเนอร์กาลาเกอร์ที่วางบอลมาถึงเตียโกซิวาโฉบคือเตียโกซิวาเนี่ยวิ่งออกมาจากข้างนอกไม่มีใครประกบตัวเลยวิ่งเข้ามาโขกคนเดียวนะครับก็ทำให้เชลซีตามตีเสมอได้ไม่นานนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยเกมนี่เปิดชัดเจนเลย
อืม
ก็กลายเป็นว่าทั้งสองฝั่งนี้ต้องเรียกว่าสวนกันอย่างมันน่ะ
อืม โอ้โฮ ดูสนุกมาก
และนาทีที่สามสิบเจ็ดนะครับก็กลายเป็นทางด้านของเชลซี ที่สามารถขึ้นนำได้ก่อนนะครับจากจังหวะน่าจะเป็นทางด้านของโคพาเมอร์ได้บอลทางฝั่งขวานะครับพยายามที่จะแทงบอลให้ลิเจมที่เติมเกมลุกเข้ามาแต่ว่ากวาดิโอเนี่ยเหมือนจะวิ่งเข้าไปตัดบอลตรงนั้นแหละเท้าหลังอ่ะมันเหมือนแบบว่าไปโดนบอลทำให้เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศเสร็จ
อาเท้าไม่เที่ยง
เออมันมาเข้าทางลิเจมพอดีแล้วก็ลิเจมเนี่ยก็เลยปาดบอลให้กับราฮิมสเตอร์ลิงคือลิเจมอ่ะโหผมคิดว่ามีเวลาพอสมควรนะพอกวาดิโอเหมือนแบบเสียหลักอ่ะเพราะว่าหาบอลไม่เจออ่ะก็เลยมีเวลาให้ลิเจมได้มองเพื่อนครับแล้วก็เป็นราฮิมสเตอร์ลิงที่วิ่งเข้ามาชาร์จจ่อๆไม่เหลือนะครับก็เป็นทางด้านของเชลซีที่แซงนำ
อาใช่
สองหนึ่ง ได้แบบโอ้โหเกมเริ่มเดือดนะครับแต่ว่าก่อนหมดเวลานะครับช่วงทดเจ็บสี่นาทีบวกหนึ่งบวกสองประมาณนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาตามตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองจากจังหวะที่เบร์นาร์โดซิลวาเนี่ยได้บอลทางฝั่งซ้ายนะครับเปิดบอลโค้งๆมาหน้าประตูนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของอาคันยี่ควิดเข้าไปเปลี่ยนทางนะครับจังหวะนี้ต้องยอมรับว่าโรเบิร์ตซันเชสลื่นด้วยนะจังหวะที่จะแบบพุ่งไปปัดอะ
โอ้โฮซวย ซวยจัดเลยลูกนั้น
เออคือจังหวะที่จะพุ่งไปปัดเนี่ยลื่นนะครับก็เลยไปไม่ถึงเหมือนเหมือนลื่นแล้วปุ๊บเหมือนอยู่กับที่เลยอะก็กลายเป็นว่าพอหมดเวลาครึ่งแรกเนี่ยเชลซีสองแมนเชสเตอร์ซิตี้สองนะครับเดือดมากๆเริ่มครึ่งหลังมาได้เพียงแค่แป๊บเดียวนะครับในนาทีที่ประมาณสี่สิบเจ็ดเรือใบสีฟ้านะครับออกนำเป็นสามประตูต่อสองจากจังหวะที่ฮูเลียนอัลวาเรสเนี่ยได้บอลจากทางฝั่งขวาในบริเวณกรอบเขตโทษและพยายามจะปาดกลับเข้ามาแหละซึ่งโรเบิร์ตซานเชสอ่ะเหมือนจะออกมาปัดและแต่ว่าโดนเพียงนิดเดียวบอลมันก็เลยมาถึงเสาสองซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีลีเจมกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อยู่นะครับแล้วก็ฮาแลนด์เนี่ยชาร์จเข้าไปซึ่งไปทั้งคนไปทั้งบอลเลยนะคือพุ่งเข้าไปทั้งลีเจมทั้งทั้งบอลเลยซึ่งจังหวะที่บอลพยายามกำลังจะข้ามเส้นเนี่ยโอ้ฮาแลนด์ถือว่ามีไหวพริบคือพยายามเก็บแขนไม่ให้ไม่ให้โดนมืออ่ะท้ายก็ไม่โดนแขนนะครับก็ก็กลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกนำเร็วในช่วงครึ่งหลังนะครับหลังจากนั้นเชลซีก็พยายามที่จะทำเกมรุกขึ้นแล้วก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรล่ะสร้างสรรค์เกมเข้าไปเพราะว่าซิตี้เองเนี่ยนำนำลูกเดียวอ่ะเขาไม่ได้ผ่อนเกมอยู่แล้วเขาก็ยังคงพยายามที่จะเล่นเล่นบอลในสไตล์ซิตี้อยู่แล้วอ่ะ
อา อา อืม อา
แล้วก็พอเล่นบอลสไตล์ซิตี้แน่นอนว่ามันก็ยิ่งเปิดพื้นที่ให้กับทางด้านเชลซีได้มีโอกาสซึ่งวันนี้เนี่ยโอ้โหทั้งลาฮิมสเตอร์ลิงทั้งโคพาเมอร์นี่เหมือนมีมี buff พิเศษเจอทีมเก่า
อา ใช่
สุดท้ายนะครับทางด้านของเชลซีก็มาได้ลูกตีเสมอสามประตูต่อสามจากจังหวะที่คอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยยิงไกลแต่ว่าทางด้านของเอเดซอนเนี่ยปัดออกมาไม่ดีคือปัดออกมามาเข้าทางปืนของทางโอ้โหนิโคลาแจ็คสันที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่แบบอย่าให้บอลมาตกตรงหน้านะในกรอบเขตโทษอ่ะเออก็กลายเป็นว่าเจ้าตัวนิโคลาแจ็คสันนะครับก็วิ่งเข้ามาปลียิงเข้าไปแบบจบๆไม่เหลือนะครับก็สามประตูต่อสามเกมเนี่ยก็ดูเหมือนทำท่าจะเหมือนแบบเอออาจจะแบ่งแต้มกันแบบนี้แบบมันๆนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้า
อา อืม
เก้าสิบ นาทีเนี่ยช่วงนาทีที่ แปดสิบหก แมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ประตู สี่ ประตูต่อสามนะครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งจากจังหวะที่โรดี้นะครับมาตามเก็บบอลได้บริเวณหน้ากรอบเขตโทษก่อนที่จะซัดเข้าไปนะครับฉลับเท้าเตียโกซิวาเปลี่ยนทางหนีโรเบิร์ตซานเชสนะครับก็หมดสิทธิ์เลยนะครับเพราะว่าตอนแรกซานเชสเหมือนจะอ่านทางที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะอ่ะ
โรดี้ยิง อา
เออใช่แล้วก็มันไปฉลับเท้าติโกซิลวาแล้วมันเปลี่ยนไปเลยนะครับก็จังหวะนี้มันเป็นเหมือนจังหวะชุลมุนหน้ากรอบเขตโทษอ่ะแล้วโรดี้เขาถนัดอยู่แล้วอ่ะคือพอบอลมาปุ๊บเขาก็วิ่งสอดเข้าไปยิงไกลอย่างสวยเลยนะครับก็ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้เปรียบในช่วงท้ายเกมนะครับแต่ว่าเชลซีเจ้าถิ่นวันนี้ไม่ยอมแพ้นะฮะมาได้ประตูตามตีเสมอสี่ประตูต่อสี่ในนาทีที่เก้าสิบบวกห้านะครับเป็นจังหวะที่รูเบนดีอาร์ตเนี่ยเข้าบอลพลาดนะครับแล้วก็รวบไปทั้งคนทั้งบอลนะครับไม่โดนบอลด้วยมั้งรู้สึกคืออัลโบโบจ้าเหมือนจะง้างหลอกอ่ะยังไม่ยิงอ่ะแต่ว่ารูเบนดีอาร์ตนี่คือถลายมาแล้วนะครับก็ไม่ต้องเถียงอะไรมากผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษก่อนที่
อืม โอ้โฮ ลูก โอ้โฮ
วี อาร์ จะยืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นโอ้โหเจ้าหนูโคพาเมอร์ลุกขึ้นมายิงทีมเก่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นดีเหมือนกันนะพาเมอร์ในเกมนี้จบเกมไปนะครับแบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งแต้มแต่ยิงกันเนี่ยคนละสี่ประตูนะครับโคตรจะมันเกมนี้ห้าดาวจริงๆสถิติหลังเกมนะครับเกมนี้เชลซีเจ้าบ้านครองบอล สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครองบอล ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างที่จะสูสีเลยนะส่วนโอกาสยิงเนี่ยเชลซีโอกาสยิงสิบเจ็ดครั้งเป็นการยิงตรงกรอบเก้าครั้งได้สี่ประตูแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสยิงสิบห้าครั้งเป็นการยิงตรงกรอบสิบครั้งได้สี่ประตูโอ้โหคือมันสถิติทุกอย่างค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากๆเลยนะ
เรียกว่าครบทุกรสเกม ห้า ดาว
เออก็หลังเกมนะครับทางด้านของปอเชติโน่เนี่ยให้สัมภาษณ์ไว้นะว่ามันเป็นเกมที่น่าทึ่งมากๆมันอธิบายได้เลยว่าทำไมพรีเมียร์ลีกเนี่ยจึงเป็นลีกที่เหลือเชื่อที่สุดในโลกนะครับทุกคนได้มีส่วนร่วมกับเกมแบบนี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยยังคงเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกแล้วก็เชลซีของเขาเนี่ยรู้สึกว่ามีความกล้าหาญที่พยายามจะคว้าสามแต้มในเกมนี้ผมคิดว่ามันเป็นวันที่น่าทึ่งก็แน่นอนแหละว่าเชลซีในปอเชติโน่เนี่ยโหต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดีขึ้นเรื่อยๆและมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆและหลังจากที่แบบยิงได้มาค่อนข้างเยอะในช่วงสองนัดติดนะครับส่วนเป๊ปก็ให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นการโฆษณาที่ดีสำหรับเกมที่
อา
entertain ของพรีเมียร์ลีกทั้งสองทีมเนี่ยต้องการชัยชนะผมไม่สงสัยเลยว่าเชลซีที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะเป็นอีกทีมที่มีนักเตะที่วิเศษมากๆเลยเรารู้สึกว่าพวกเขาเล่นได้ดีตีเสมอในเกมที่เจอทีมใหญ่ได้เราประสบปัญหากับการ control เกมเวลาเจอกับเชลซีแล้วก็พวกเขาเนี่ยมีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นโคพาเมอร์เลื่อยไปจนถึงมิไคโลมูดิตนี่มีมีแอบชมมิไคโลมูดิตเหมือนกันก็อย่างที่บอกครับถ้าให้มาเจาะประเด็นหลังเกมจริงๆเนี่ยเกมนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่เชลซีทำได้ดีกว่าแม้กระทั่งแฟนเชลซีเองคงไม่ได้คาดหวังว่าจะมาเล่นเปิดหน้าแลกมันกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบนี้ในช่วงสองนัดติดเนี่ยปัญหาของเชลซีที่เราเคยพูดมาก่อนหน้านี้เรื่องปัญหาความคมของแดนหน้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกแก้ไขมาแล้วด้วยความที่ว่าสองนัดแปดประตูยังไงก็ต้องพูดว่ามันดีขึ้นจริงๆอะ
อา อา แต่คุณต้องอย่าลืมว่า ทั้ง สอง เกมที่เขายิงเยอะอะ คือเป็นเกมเปิดทั้งคู่
ใช่คือแน่นอนว่าเชลซีก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาเวลาพวกเขาเจอเกมรับลึกอ่ะพวกเขาจะมีปัญหาก็คือความสามารถเฉพาะตัวของราฮิมสเตอร์ลิงหรือความเร็วของนิโคลัสแจ็กสันอ่ะมันไม่สามารถขุดคุยออกมาเป็นประโยชน์สูงสุดได้แต่ผมรู้สึกว่าตั้งแต่มีโคพาเมอร์ทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้น
อืม อา ใช่ เบอร์ สิบ ที่เขาตามหา
ใช่แล้วพอ เกมอย่างเงี้ยเกมยิ่งเกมเปิดที่มีพื้นที่เนี้ยราฮิมสเตอร์ลิงนี่คือร่าง god แม่งเก่งชิบหายแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันโอเคแหละส่วนร่วมในในเกมลุกอาจจะยังไม่ได้หวือหวาเท่ากับราฮิมสเตอร์ลิงหรือโคพาเมอร์แต่จังหวะที่ต้องจบให้คมอ่ะเกมนี้ก็ทำได้
จมูกไว ถือว่าจมูกไวพอสมควร
เออส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยโอ้โหเอาจริงๆผมว่าอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยก็คือเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้เล่นค่อนข้างที่จะเยอะแต่ผมรู้สึกว่าเป๊ปก็เปลี่ยนมาตลอดแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความเข้าขาอะไรกันเลยแต่ว่าในประเด็นที่แบบสื่อต่างประเทศเขาเล่นบางบางเจ้านะเขาบอกว่าก็อยากจะให้มีเขาเรียกว่าอะไรเซตที่มันแบบ
อืม ลงตัวไปก่อน
เออแต่ส่วนตัวผมว่าไม่ได้มีปัญหากับเป๊ปนะ
อืม
คือมันเป็นทีมที่เอาใครลงมาสอดแทรกก็ได้อะแต่ว่าต้องยอมรับว่าวันนี้โดกูอาจจะแผงฤทธิ์ได้ไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่
อา เจอทีมใหญ่ด้วยก็อาจจะแบบมีความแบบ
เออ
รับมือยากนิดหนึ่ง
ใช่ก็ผมว่าปัญหาของเป๊ปไม่ได้มีปัญหานะเกมนี้ต้องต้องชมไปฝั่งทางเชลซีมากกว่าที่ที่วันนี้เล่นได้ดีมากๆซะเหลือเกินนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ทางเชลซีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการคว้าหนึ่งแต้มที่แม้จะไม่ใช่สามแต้มแต่เป็นหนึ่งแต้มสำคัญคือความมั่นใจก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติเนี่ย
อืม
เป็นอะไรที่สำคัญมากๆและต่อจากนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นบทพิสูจน์ของทางพอเชตติโน่เลยเพราะว่าเชลซีเนี่ยหลังจากกลับมาจากพักเบรกทีมชาติเนี่ยพวกเขาน่าจะต้องเจอกับโอ้โหทีมตึงๆทั้งนั้นนะครับ
นิวคาสเซิลไบรตันแมนยู
เริ่ม เออ เออคือสามทีมต่อจากนี้เนี่ยเชลซีก็พิสูจน์กันพอสมควรนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาเจอกับลิเวอร์พูลก็โอ้โหตึงๆเหมือนกันคือเชลซีเนี่ยสามนัดหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นการยิงได้ทั้งหมดสิบประตูในสามนัดเลยนะก็ไล่ตั้งแต่ยิงแบ็กเบิร์นมา
อา
สองศูนย์ ถล่มสเปอร์มา สี่หนึ่ง และเกมนี้ก็ยิงใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อีกสี่ประตูต่อสี่นะครับต้องรอดูว่าความมั่นใจของแนวรุกมาแบบนี้แล้วเนี่ยจะยืนระยะยาวได้แค่ไหนนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ถือว่านับว่าเป็นสะดุดละกันเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยพวกเขาชนะมาห้านัดติดในทุกรายการแล้วแต่ว่าเกมนี้ต้องยอมรับว่าฝั่งเชลซีทำได้ดีเหลือเกินนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงพวกเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วก็แฟนๆทั้งสองทีมนะมีความคิดเห็นยังไงสำหรับเกมนี้ก็ลองเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กับพวกเราได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม อา
ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ